สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัด และเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารนะคะ อาจารย์มีรายละเอียดไว้ให้หมดเลยค่ะ ว่าคนเกิดวันอังคารจะมีการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นอย่างไร รวมไปถึงว่ารายละเอียดถึงช่วงอายุ ว่าแต่ละช่วงอายุคุณจะเจอเรื่องอะไรบ้าง และมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงแก้กรรมอย่างไร ไปติดตามกันได้เลยนะคะ
ทำนายดวงคนเกิดวันอังคาร วันอังคารหรือว่าดาวอังคารนะคะ หมายถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวค่ะ ดาวอังคารเนี่ยมันเป็น ดาวแห่งเกียรติยศ ดาวแห่งนักรบอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เกิดวันอังคารก็จะเป็นคนที่มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี มีชื่อเสียงได้ไม่ยากเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เรามาดูการเรื่องบุคลิกลักษณะของคนเกิดวันอังคารนะคะ ผู้หญิงที่เกิดวันอังคารนะคะ จะเป็นคนที่ขยันขันแข็ง แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมากทีเดียวค่ะ มีความเป็นผู้นำด้วยนะ ยิ่งถ้าเกิดมาเป็นพี่สาวคนโตนะคะ จะยิ่งต้องรับผิดชอบภาระภายในครอบครัว คือรับผิดชอบได้ดี แล้วก็มันมีดวงอะว่าจำเป็นต้องรับผิดชอบนะคะ มีโอกาสที่ผู้หญิงจะค่อนข้างดุ เจ้าอารมณ์ อาจจะพูดจาแล้วบันดาลโทสะ หรือว่าใช้ความ ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นอะไรออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แต่เนื้อแท้แล้วเป็นคนจิตใจดีไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะ ผู้หญิงที่เกิดวันอังคารนะคะ จะชอบทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ผู้ดูแลปกป้องคนอื่น เพราะคิดว่าฉันเก่งฉันทำได้ อะไรที่ผู้ชายทำได้ฉันทำได้หมดเลย โดยบุคลิกลักษณะนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างร่างเล็กตันนะคะ หรืออาจจะสูงใหญ่ตามบรรพบุรุษก็ได้นะ แต่ไม่ค่อยมีทรวดทรงองค์เอวนะคะ ตัวตรงๆแบนๆอะไรแบบนี้นะคะ ทำอะไรรวดเร็ว พูดจาผงผางขวานผ่าซากเลยทีเดียวค่ะ มีนิสัยติดดินนะคะ ทำอะไรได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ แข็งแกร่งมั่นคงมาก ไม่ได้มั่นคงแต่ร่างกายนะคะ จิตใจก็มั่นคงด้วยนะ แล้วก็ รักพวกพ้องดีทีเดียวค่ะนะคะ ถ้าเราอยากให้คนเกิดวันอังคารทำอะไรให้เราเนี่ย เราต้องท้าหน่อยนะคะ คนนี้ชอบท้ามากทีเดียว ผู้หญิงที่เกิดวันอังคารนะ จะเป็นคนที่ ชอบพนันขันต่อมาก ถ้าใครมาพนันมาท้าทายแล้วก็สู้ยิบตาเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่า ในสมองมันมีแต่เรื่องว่าฉันต้องชนะอะนะคะ แล้วก็ข้อเสียก็คือมั่นใจในตัวเองมากเกินไป ใครพูดใครทักใครเตือนก็ไม่เชื่อนะ และมีโอกาสที่จะผิดพลาดก็เพราะว่า เป็นสาวเก่งเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคุณผู้ชายก็มีความสามารถโดดเด่นบุคลิกภาพโดดเด่นนะ ฉลาดขยันมุมานะ มุ่งมั่นแรงกล้าทีเดียว มีความรับผิดชอบสูงเช่นเดียวกันนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเจ้าโทสะ อารมณ์ร้ายโมโหร้ายนะคะ แถมเนี่ยคนเกิดวันอังคารมีโอกาสที่จะแบบว่าชอบขว้างปาข้าวของด้วยเวลาโมโห คืออาจจะไม่ได้ชอบทำร้ายใครหนักๆ แต่มันยั้งมือไม่ได้อะ เวลาโกรธแล้วยั้งอารมณ์ไม่อยู่ อะไรอยู่ใกล้ๆเขวี้ยงหมดนะ เป็นคนที่มีความห้าวหาญเก่งกล้าไม่กลัวใครนะคะ แล้วก็เด็ดเดี่ยวมากทีเดียวค่ะ กล้าเผชิญโชคผจญภัย ไปไหนก็ได้ที่ฉันไม่เคยไป ไม่เคยรู้จักมาก่อน ถิ่นไหนที่ไหนไปได้หมดเลย บุกเดี่ยวได้ด้วยค่ะนะคะ ทีนี้คำพูดคำจานี่สิ โพล่งๆอ่ะ ไม่รักษาน้ำใจใคร ไม่รู้จักถนอมน้ำใจคน โดยบุคลิกนะคะ ดูจะหล่ออยู่นะคะ มาดแมนแขนกำยำอะไรแบบนี้เนาะ รูปร่างล่ำสันนะคะ คือจริงๆไม่ถึงกับหล่อหรอก แต่ใบหน้าสะดุดตา หน้าตาอาจจะเป็นเหลี่ยมเป็นคมชัดเจนเนาะนะคะ แล้วยิ่ง ดูเหมือนแบดบอยอะค่ะ มาในมาดผู้ทรงอิทธิพลน่ะ มาในมาดแบบเจ้าพ่อหน่อยอะไรแบบเนี้ย ตี๋ใหญ่อะนะคะ แบบนั้นแหละนะคะ แล้วก็สาวเห็นก็จะแบบ โอ้ย อยากวิ่งเข้าใกล้ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ชอบแบดบอยอยู่แล้วเนาะนะคะ ก็เลยจะชอบคนลักษณะแบบนี้นะคะ ข้อเสียของคนเกิดวันอังคารก็คือ ชอบพูดจาหยาบคายหน่อย ผู้ชายเกิดวันอังคารเนี่ย อาจจะพูดจามึงมาพาโวย ใช้คำหยาบได้แบบไม่กระดากปากก็ได้นะคะ แล้วอารมณ์ร้ายนะคะ ท้าตีท้าต่อย ได้ด้วยนะ เนี่ย เวลาดีก็ดีใจหายเลยค่ะ แต่เวลาร้ายนี่ร้ายเหลือเชื่อเป็นคนละคนเลยก็ได้ค่ะ ด้านการเรียนการศึกษานะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่เกิดวันอังคารเนี่ย มันมี โอกาสเลยว่าสักช่วงหนึ่งของชีวิตในเรื่องของการเรียนเนี่ย จะมีปัญหา จะมีอะไรตัดทอนให้เป็นอุปสรรคที่จะเรียนต่อได้ไหม จะเอายังไงดีกับเรื่องของการเรียนนะคะ อาจจะลาออกกลางคัน หรือว่า มันต้องใช้พลังเยอะในการที่แบบว่า จะมุ่งมั่นต่อไปหรือเปล่า จะมุมานะพอจนถึงจะเรียนจบไหมนะคะ มันมีเหตุให้ออกจากเรียนกลางคันได้เหมือนกัน การเรียนที่เหมาะนะคะ เป็นการเรียนที่เกี่ยวกับด้านกฎหมายการปกครองทหารตำรวจ หรือว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกอิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนี้ได้หมดเลย ผู้หญิงก็เก่งด้านนี้ได้ด้วยนะ ผู้หญิงอาจจะเป็นสถาปนิกวิศวกร เป็นช่างอะไรแบบนี้ก็อยู่ในคนเกิดวันอังคารเช่นเดียวกัน ผู้หญิงที่เรียนจบกฎหมาย แล้วก็มาเป็นทนายเป็นอัยการนะคะ เป็นผู้พิพากษาตั้งแต่ในวัย อายุน้อยๆเนี่ยไปดูสิส่วนใหญ่จะเกิดวันอังคารค่ะ ดวงคนเกิดวันอังคารเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนสูงจนถึงปริญญาเอกนะแต่มีโอกาสที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนอกเหนือจากตำรา เอาไปสร้างประโยชน์ให้ตัวเองทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ด้วยค่ะนะคะ ในเรื่องของการเรียนเนี่ยมีดวงว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนดีนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเกิดวันอังคารน่ะจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยผู้ใหญ่อาจจะให้โอกาสทางด้านนี้ก็ได้นะคะส่วนด้านอาชีพค่ะอาชีพที่เหมาะ ก็เหมือนกับการเรียนนั่นแหละคือเหมาะเป็นนักกฎหมายอัยการผู้พิพากษาหรือว่ารับราชการทหารตำรวจเป็นช่างเนาะช่างเครื่องยนต์กลไกเหมาะทำงานในองค์กรใหญ่ๆนะคะเริ่มต้นเนี่ยไม่เหมาะจะทำกิจการของตัวเองนะไปเป็นลูกจ้างลูกน้องในองค์กรดีกว่า จะ รับราชการในรัฐวิสาหกิจหรือว่าอยู่ในบริษัทห้างร้านที่มันใหญ่ๆหน่อยจะยิ่งดีค่ะนะคะส่วนผู้หญิงเหรอผู้หญิงก็อาจจะยึดอาชีพที่เกี่ยวกับสาธารณสุขค่ะ เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรที่บุคลากรในวงการการแพทย์เหล่านี้เนาะก็จะทำได้ดีนะคะและก็ คุณก็จะ ถูกขนานนามว่าเป็นพวก เฉียบดุเฮียบเนียบอะไรแบบนี้เป็นต้นในองค์กรการทำงานของคุณค่ะนะคะไม่เหมาะแก่การค้าขายนะคะยกเว้นคุณจะ เช่นคุณทำงานด้านช่างคุณก็ขายของที่เกี่ยวกับ เครื่องจักรเครื่องยนต์การซ่อมแซมอะไหล่ spare part ไปด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะนะคะแต่คนเกิดวันอังคารส่วนใหญ่ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจะ expert ด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะเรียกว่า ใช้ประสบการณ์ตัวเองลงมือทำจนชำนาญเชี่ยวชาญเลยทีเดียวค่ะ ด้านการเงินนะคะ เป็นดวงที่ เวลาได้เงินมาเนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรนะแต่เวลาซื้อทีชิ้นใหญ่เงินหมดกระเป๋าเลยก็ได้ เป็นพวก ไม่ค่อยมีหัวทางด้านการเงินการลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาเงินไปแบบลงทุน ในกองทุนในหุ้นในอะไรแบบนี้นะไม่เหมาะนะคะไม่เหมาะทีเดียวเก็บเงินไว้ในธนาคารนั่นแหละจะดีที่สุดแล้วค่ะนะคะ ไม่ควรเอาเงินไปลงทุนใหญ่ๆเนาะถ้าคิดจะทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องให้พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดของตัวเองอ่ะดูแลการเงินให้จะดีกว่านะคะ ถ้าจะร่วมหุ้นลงทุนก็นั่นแหละลงทุนในร้านที่เกี่ยวกับ ขายอะไหล่ขายเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกวัสดุก่อสร้างปั๊มน้ำมันอะไรที่เกี่ยวกับพลังงาน จะเป็นเงินเป็นทองได้ด้วยค่ะนะคะ การเงินเนี่ยถามว่าจะรวยไหม ต้องเรียกว่าเงินแค่พอใช้นะคะ ถ้ามีคนดูแลดีในเรื่องการเงินถึงจะรวยนะคะ แต่ยิ่งแก่ก็ยิ่งมีเงินพอใช้ไม่ขาดมือนะ อาจจะไม่ถึงกับเป็นเศรษฐีแต่ก็ฐานะดีได้ค่ะ ด้านความรักหรือว่าคู่ครองเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายที่เกิดวันอังคารนะคะ ค่อนข้าง ทิฐิเยอะ แล้วก็อารมณ์รุนแรง โกรธเป็นโกรธไม่ยอมง้อ ก็ลองดูสิว่าแล้วความรักมันจะยั่งยืนไหมล่ะ ถ้าคนเกิดวันอังคารจะแต่งงานรักกันกับคนเกิดวันอังคารด้วยกันเนี่ย ยังพอไปได้นะคะ เพราะว่าอย่างนี้มันเหมือนรู้ทางกันอะ รู้อารมณ์อยู่แล้วว่าเฮ้ยแกเป็นคนแรงอะ หนักนิดเบาหน่อยมันก็เลยอภัยกันได้ โดยจริงๆแล้วคนเกิดวันอังคารน่ะไม่ค่อยมั่นคงทางอารมณ์เท่าไหร่ ถ้าเป็น หนุ่มๆสาวๆเนี่ยต้องบอกว่า รักแล้วเลิก แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงกว่าจะเลิกกันได้ก็อาจจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวลงไม้ลงมือนะคะ ถ้าคนเกิดวันอังคาร ได้คู่วันอาทิตย์ จะแพ้ทางกัน รับรองอยู่ด้วยกันอาจจะแบบตีกันหัวร้างข้างแตกแต่มันหยดมากนะคะ แล้วส่งเสริมสนับสนุนกันได้ จะสามารถทำให้ชีวิตดีเงินทองไหลมาเทมาค่ะ แล้วหรือคนเกิดวันอังคารคบเป็นเพื่อนกับคนเกิดวันอาทิตย์ ก็สนุกสนานเฮฮามากทีเดียวค่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่า คนเกิดวันอังคารเนี่ย ถ้ามีแฟนเป็นคนเกิดวันพฤหัสหรือวันศุกร์ก็ดีพอประมาณนะคะ วันศุกร์ใจเย็นไงนะคะ แต่ คือมันก็แค่ทำให้อยู่ด้วยได้ไม่ยุ่งยาก คนเกิดวันศุกร์ใจเย็น ถ้าคนผู้ชายเป็นวันอังคาร ผู้หญิงวันศุกร์อยู่ได้ แต่ถ้าผู้หญิงวันอังคาร ผู้ชายวันศุกร์เนี่ย อาจจะ ในที่สุดอาจจะแบบแยกบ้านกันอยู่ ต่างคนต่างอยู่ ยังอยู่ด้วยกันไม่เลิกไม่หย่านะคะ แต่ที่ไม่ดีเลยเนี่ยคือวันพุธ ห้ามคนเกิดวันอังคารแต่งงานกับคนเกิดวันพุธ เพราะทะเลาะเบาะแว้งกันอุตลุดเลยทีเดียวค่ะนะคะ ส่วนสีที่จะเสริมดวงนะคะ สีมงคลของคนเกิดวันอังคารคือสีชมพู แล้วก็สีนวลนวล สีเทาๆอ่อนๆอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ไม่แนะนำสีโทนร้อน เพราะใจร้อนอยู่แล้วนะคะ สีแดง สีม่วงแดง สีแบบสดๆร้อนๆเนี่ยไม่ควรเด็ดขาด เอาสีอ่อนๆมาเบรกจะดีกว่าค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ย จริงๆแข็งแรง แล้วก็อายุยืนซะด้วยนะ มีพละกำลังร่างกายแข็งแรงดีมาก แต่จะมีความเครียดสูงนะคะ โรคภัยไข้เจ็บส่วนใหญ่ก็มาจากอารมณ์จิตใจนี่แหละ ความเครียดมันสะสมเยอะๆ มันก็เลย ออกมาเป็นเรื่องของสุขภาพได้ด้วยนะคะ ให้ระวังโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน หัวใจนะคะ และก็ ไมเกรน ปวดหัว สายตาสั้น อะไรแบบนี้นะคะ และก็โรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ ต้องระวังเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนด้านโชคลาภนะคะ คนเกิดวันอังคารไม่ค่อยมีลาภใหญ่ แต่คนเกิดวันอังคารอาจจะมีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นโชคลาภได้ มีคนยกย่องนับถือได้นะคะ แล้วก็ เราเรียกว่าได้รับโชคลาภจากวงสังคม จากหน้าที่การงานนะคะ แต่ไม่ได้ลาภเป็นตัวเงินแบบโอ้ยถูกหวยรวยเบอร์ฟลุกๆอะไรเหล่านี้ไม่มีค่ะนะคะ ทีนี้มาดูช่วงอายุนะคะ คนเกิดวันอังคารเนี่ยอาจารย์จะนับตั้งแต่ช่วงอายุที่17นะคะ1ถึง16เนี่ยไม่ได้ดูนะคะ ยกประโยชน์ให้คนเกิดวันอังคารไว้ก่อน ระหว่างช่วงอายุ17ถึง20นะคะยังเป็นช่วงวัยรุ่นช่วงนี้เลี้ยงยากเกเรมากทีเดียวค่ะแล้วก็ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยแนะนำว่า ไปบวชเรียนภาคฤดูร้อนซะในช่วงนี้จะดีกว่านะคะถ้าเป็นผู้หญิงพ่อแม่ต้องดูแลใกล้ชิดหน่อยนะคะถ้าอยู่ในความเลี้ยงดูของพ่อแม่อาจจะช่วยได้ไม่ให้เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นนะคะแต่คนเกิดวันอังคารไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะวัยรุ่นเนี่ยจนถึงอายุ20ปีเนี่ยเป็นช่วงเลี้ยงยาก เป็นช่วงที่ต้อง ทะเลาะเบาะแหวงนะคะกับพ่อแม่กับผู้ปกครองเยอะมากทีเดียวค่ะ ทีนี้พอช่วงอายุ21ถึง25ปีนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดวงการศึกษาก็ยังติดติดขัดขัดนะคะ มีอุปสรรคมีปัญหาในเรื่องของการเรียน บางคนก็ชีวิตหักเหเรียนอยู่ก็อาจจะลาออกอยากเรียนก็ต้องไปเรียนอื่นๆไปเรียนที่ใหม่เปลี่ยนสาขาไปเลยนะคะ จริงๆช่วง21ถึง25ยังไม่ใช่ช่วงอายุที่ต้องแต่งงาน แต่มีมากทีเดียวที่คนเกิดวันอังคารมีคู่ในวัยนี้นะคะและก็อยู่กันไม่ยืด คนเกิดวันอังคารเนี่ยระวังอุบัติเหตุในช่วงเบญจเพสคือ24ต่อ25เอาไว้ด้วยค่ะนะคะให้แนะนำให้ทำบุญพระประจำวันเกิดและก็สวดมนต์ให้ตัวเองทุกวันเลยจะยิ่งดี ต่อมาอายุระหว่าง 26 ถึง 29 นะคะ ช่วงอายุนี้เป็นช่วงทำมาหากิน เป็นช่วงวัยที่คุณต้องอดทนมากทีเดียว ต่อมาช่วงอายุ 26 ถึง 29 นะคะ ช่วงอายุนี้เป็นช่วงทำมาหากินของคุณหลัก อุปสรรคไม่ใหญ่ เป็นช่วงที่จะต้องอดทนทำงานนะคะ ลงทุนลงแรงในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ โชคดีของคุณก็คือว่าอาจจะมีคนให้โอกาสในการทำงาน ชี้ทางสว่างให้ไปสมัครงานที่ไหนผู้ใหญ่อาจจะช่วยอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาระหว่างอายุ 30 ถึง 34 ช่วงนี้ทำกิจการใดก็เฟื่องฟูนะคะ แต่โดยเฉพาะกิจการที่เกี่ยวกับ ช่าง เครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะ ผู้หญิงก็เป็นช่างได้เนาะ เช่นช่างตัดเย็บ ช่างผม ช่างอะไรก็ตามที่มันใช้ฝีมือความสามารถเฉพาะด้านนะคะ และ ค่อยๆทำค่อยๆไปนะคะ อย่าขยับ ขยายกิจการงานให้มันใหญ่โตเฟื่องฟูหรือว่าโอ้ขยายสาขาไปเลยแล้วกันช่วงนี้กำลังดีเนี่ยนะคะ อย่าเก็บเงินไว้ดีกว่า อย่าสร้างหนี้ก้อนใหญ่ในช่วงนี้นะคะ และพออายุ 35-40 ปีเนี่ยค่ะ การงานช่วงนี้ เป็นช่วงมีภาระเยอะ เป็นช่วงที่คุณมุ่งมั่นทำงานหนักเพื่อลูกหลานเพื่อครอบครัวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงดาวพฤหัสเข้ามาเสวยอายุ มันก็อาจจะเป็นช่วงที่อยู่ๆอยากเรียนต่อก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ใช้สติปัญญาความสามารถของตัวเองในการที่ บอกเล่าบอกต่อแก่คนอื่น สั่งสอนอบรมคนอื่นได้ด้วย ช่วงอายุ 41-45 ช่วงนี้เหมาะแก่การเปิดกิจการใหญ่ ขยายสาขา เงินทองใช้สอยไม่ขาดมือเลยทีเดียวค่ะ กอบเก็บเงินได้ดีมากทีเดียว ช่วงนี้เก็บเงินเก็บอะไรเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำนะคะ ผลกำไรดี ถ้าทำราชการทำงานในรัฐวิสาหกิจก็จะมีคน นับหน้าถือตาเยอะ ได้ลาภยศสรรเสริญ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ และ มีดวงตกพุ่มไม้ในช่วงนี้ นั่นแปลว่าคุณอาจจะมีคู่มาก่อนแล้วแหละ แล้วก็มาตกพุ่มไม้ช่วงนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมีดวงว่าอยู่ๆก็มีคู่เข้ามาเลย เช่น เป็นม่ายอยู่แค่ปีเดียว มีใหม่อีกแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ดวงยังไม่ดีนะคะ ก็แค่ทำให้ มาเข้ามาในชีวิตเรา ทำให้หัวใจเราแสบๆคันๆ แล้วก็จากกันไป ต่อมาช่วงอายุ 46-52 ค่ะ เป็นช่วงที่เกียรติยศศักดิ์ศรีดีมากทีเดียวนะคะ เงินทองเทียบขั้นเศรษฐีผู้มีอันจะกินอะไรได้ด้วยนะ และคุณก็ ส่วนใหญ่คนเกิดวันอังคารจะนำตัวเองไปสู่ วงล้อมวงสังคม ส่วนใหญ่คนเกิดวันอังคารจะนำตัวเองไปสู่ วงล้อมของคนร่ำรวย ไปอยู่ในแวดวงคนรวย อยู่ในสังคมของคนมีอันจะกินนะคะ แล้วก็กิจการงานของคุณก็จะเจริญก้าวหน้า เพราะว่า พวกแวดวงสังคมเหล่านี้ต่างสนับสนุนกันนั่นเองค่ะนะคะ คนที่เป็นม่ายเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีคู่แล้วไม่เลิกนะคะ 46-52 เนี่ย มีคู่ใหม่ได้เลย จะไม่เลิกไม่หย่าอยู่กินกันไปได้ตลอดชีวิต ต่อมาช่วงอายุ 53-59 นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถหาความสุขใส่ตัวได้แล้วค่ะนะคะ ระวังเพื่อนฝูงจะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากคุณ เพราะว่าคุณมีความพร้อมทุกอย่าง ทั้งลาภยศสรรเสริญชื่อเสียง วงสังคม และเงินทองนะคะ ก็ ระวังถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลัง จากคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจได้นี่แหละนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเราอะนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศของคุณก็ยังส่งเสริมได้ดี จนแม้ว่าจะอายุ 60 ปีไปแล้วเนี่ย คุณก็ยังอยู่ได้ยังดีมีคนล้อมหน้าล้อมหลังนะคะ และคุณก็หลัง 60 คุณก็จะมีเงินมีมรดกเอาไว้ให้ลูกหลานเนี่ยนะคะ มาหาอยู่ตลอดเวลามันก็เลยจะแบบเป็นคนไม่เหงาเนาะนะคะ บั้นปลายชีวิตเนี่ยคุณจะได้หันไปสนใจศาสนาปรัชญาธรรมะได้ทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมทำให้จิตใจคุณสงบขึ้นได้ด้วยค่ะ วิธีแก้กรรมนะคะ บอกแล้วว่าคนเกิดวันอังคารเป็นพวกดวงมีอุปสรรคมีปัญหาเยอะโมโหร้ายนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนทำบุญเยอะเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะทำบุญอะไรก็ตามนะคะ ให้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ พ่อแม่ญาติพี่น้อง และเจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะนะคะ จะได้ไม่มีเรื่องวุ่นวายในชีวิต และที่อยากจะให้ทำบุญก็คือ สนับสนุนการศึกษาเด็กด้อยโอกาส ให้ความรู้นะคะ ให้สร้างโรงเรียน สร้างห้องสมุดหมู่บ้าน จัดการเรื่องการศึกษาให้ทุนการศึกษาอะไรเหล่านี้เนาะ รวมไปถึงทุนการศึกษาพระเณรด้วยก็ได้ค่ะนะคะ มอบพวกอุปกรณ์การเรียนการศึกษาคอมพิวเตอร์ ให้กับเด็กยากไร้อะไรเหล่านี้เนาะ จะเป็นบุญแล้วก็เป็นวิธีแก้กรรมที่ดีกับชีวิตของคนเกิดวันอังคารค่ะนะคะ ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารโชคดีทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หญิงด้วยนะคะ คุณจะได้รู้ก่อนใครเวลาอาจารย์ทำคลิปดีๆมาบอกกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ